สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงบทที่ ห้าสิบเอ็ด ของล่อลวงอสูรนะคะ สถานการณ์ของตระกูลบูดาพูนเขาเหล็กนี่เอ่อเริ่มต้นก็เจอปัญหาใหญ่เลย ใช่ค่ะ ปัญหาเรื่องปากท้องเรื่องการเกษตรนี่แหละค่ะ คือมันเป็นโจทย์ที่ยากมากเลยนะ
ครับผม คือตอนแรกเนี่ย เหมือนจะมีทางออกแล้วนะ กับไอ้ต้นข้าวสารนะครับ
อ๋อ ที่ว่าให้ผลผลิตเยอะๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผลผลิตดีมาก แต่ปลูกที่ภูเขาเหล็กไม่ได้เลย คือดินมัน เอ่อ มันมีโลหะปนเปื้อนเยอะเกินไป
เห็นว่าแค่เอาเหล็กไปวางใกล้ๆเข้าก็ตายหมดเลยเหรอคะ โห ไวมาก
ครับ ไวมากจริง ๆ ว่ากันว่า สิบ วันก็ไม่รอดแล้ว แสดงว่าปลูกไม่ได้แน่นอน
กริมก็เลยต้องเปลี่ยนแผนเลยสิคะทีนี้
ครับ ก็ต้องเปลี่ยนไปปลูกต้นผลไม้น้ำมันแทน คือต้นนี้มันทนดินที่นั่นได้
อ่า ฟังดูดีขึ้นมาหน่อย แต่เหมือนจะมีปัญหาอื่นปามาอีก
มีครับปัญหาใหญ่ซะด้วย คือแมลงศัตรูพืชครับ มันชอบต้นผลไม้น้ำมันนี้มาก
โอ้กลิมคงกังวลแย่เลยนะคะ ถ้าสวนผลไม้น้ำมันโดนทำลายไปนี่ เอ่อ แหล่งรายได้หลักเลยนะ
ใช่ครับ กังวลหนักเลย เพราะมันเป็นแหล่งรายได้เดียวจริง ๆ ของตระกูลตอนนั้นเลย ถ้าล่มนี่คือ คือจบเลย
แล้วแล้วทำยังไงกันต่อคะ มีทางแก้ไหม
ก็จังหวะนั้นพอดีครับ เจ้าไห่เขาก็เข้ามาช่วยพอดี เขาบอกว่ามียาฆ่าแมลงสูตรเฉพาะอยู่
อ๋อจริงเหรอคะค่อยยังชั่วหน่อย
แต่เออมันก็มีคำเตือนเหมือนกันนะครับ เจ้าไห่บอกว่ายานี้มันเป็นพิษนะ
เอ้าเป็นพิษเหรอคะ แล้วจะใช้ได้เหรอ
คือถ้าใช้กับพืชผลที่คนกินเข้าไปนานๆเนี่ย อาจจะมีสารพิษสะสมในร่างกายได้ครับ
อืม น่าคิดเลยนะคะ แล้วกริมกับเมอร์ลินว่ายังไงบ้างคะพอรู้เป็นพิษ
ตรงนี้น่าสนใจครับ พอได้ยินว่าเป็นพิษนะ ทั้งกริมทั้งเมอร์ลินตอบทันทีเลยว่า ไม่เป็นไร
เอ๊ะ ไม่เป็นไรได้ยังไงคะ
คือเขาบอกว่าผลผลิตส่วนนี้เนี่ยจะเอาไว้ขายให้คนอื่น ส่วนที่ตระกูลจะกินเองอ่ะ ค่อยหาวิธีอื่นเอา
โห ฟังแล้วรู้สึก เอ่อขมขื่นนิดนึงนะคะ เหมือนสะท้อนความรู้สึกที่เขามีต่อโลกภายนอกเลย
ครับ ชัดเจนเลยว่าเขาคงรู้สึกไม่ดีแล้วก็ไม่ไว้ใจโลกภายนอกมาก ๆ ที่ผลักไสพวกเขามาอยู่ที่นี่อะครับ
ค่ะ นอกจากเรื่องเกษตร เรื่องยาพิษนี่แล้วก็มีภัยอีกอย่างที่ตระกูลบูดาต้องเจอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรื่องของพวกสิ่งมีชีวิตอมตะหรือ undead ที่เจอผ่านหน้าจอเฝ้าระวัง
อ๋อ ที่เชื่อมกับมิติพิเศษของเจ้าไห่พื้นที่ต่างมิติส่วนตัวของเขา
ครับผม แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เอ่อมีหนูโครงกระดูกตัวหนึ่งโผล่เข้ามาในห้องนั่งเล่นในมิตินั้นเลย
ฮะ หนูโครงกระดูกในห้องนั่งเล่น แค่คิดก็ขนลุกแล้วค่ะ มาได้ยังไงคะนั่น
ก็เชื่อกันว่ามันน่าจะตามกลิ่นอายมนุษย์เข้ามานะครับ อาจจะตอนที่เปิดเข้าออกมิติครั้งก่อนๆ กลิ่นมันอาจจะเล็ดลอดออกไป
น่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ แต่จากเรื่องนี้เจ้าไห่เขาก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาเลยนะ คือไอเดียล่อจับอสูร
ล่อจับอสูรยังไงคะ
ก็ใช้ประโยชน์จากจุดที่พวก undead มันไวต่อกลิ่นอายมนุษย์นี่แหละครับ ล่อให้มันเข้ามาในห้องนั่งเล่นทีละตัวสองตัว
อ๋อ เพราะพื้นที่มันจำกัดเข้ามาเยอะๆไม่ได้
ใช่ครับ และพอเข้ามาในห้องนั่งเล่น ก็จัดการได้ง่ายขึ้นปลอดภัยกว่าเยอะ
ก็เป็นไอเดียที่ดีนะคะ แต่ตอนแรกเขาก็กังวลกันใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ ที่พวก undead โผล่มาถี่ขึ้น เป็นเพราะพวกเขาย้ายมาอยู่แถวนี้หรือเปล่า
มีครับ มีความกังวลเรื่องนี้ แต่เมอร์ลินก็แย้งไปว่าไม่น่าจะใช่นะ เพราะพวกเขาอยู่ที่นี่มาสักพักแล้ว
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วเมอร์ลินก็บอกว่า ก่อนหน้านี้พวกสัตว์อสูรหรือ Magical Beast น่ะ มันก็ออกมาอาละวาดก่อนพวก Undead อยู่แล้ว
อ๋อ เรื่องความถี่ที่สัตว์อสูรมันโผล่มาในทุ่งร้างดินดำนี่เอง
ใช่ครับ คือข้อมูลเดิมเนี่ยบอกว่าปกติมันจะออกมาทุกๆ สิบถึงยี่สิบ ปีเลยนะ
แต่ครั้งล่าสุดนี้เพิ่งไม่กี่ปีเอง
ครับ สามถึงสี่ ปีเอง แต่เมอร์ลินก็ให้ความเห็นว่าไอ้ข้อมูลจากโลกภายนอกเนี่ยอาจจะเชื่อถือไม่ค่อยได้แล้ว
เพราะว่าไม่มีใครเข้ามาสำรวจนานแล้ว
ประมาณนั้นเลยครับ ไม่มีใครเข้ามานานมากแล้ว สถานการณ์จริง ๆ ข้างในมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้
พอได้รู้เรื่องมิติของเจ้าไห่แล้วเนี่ย ดูเหมือนกริมจะ เอ่อ มีกำลังใจขึ้นเยอะเลยนะคะ เลยว่าจะรอด เป็นความหวังของตระกูลเลยนะคะ
ครับผม แล้วก็มีข้อมูลสำคัญอีกอย่างที่เจ้าหายบอกตอนท้ายสุดเลยคือ
ค่ะ
คืออะไรคะ คือมิติเนี้ยมันอัปเกรดได้ครับ ขยายขนาดได้ด้วย
อัปเกรดได้ ยังไงคะ
ด้วยการเอาพวกพืชพันธุ์แปลกๆ จากข้างนอกเข้ามาปลูกในมิติ ถ้ามิติยอมรับ แล้วพืชมันโตได้ดี มิติก็จะพัฒนาตัวเอง อัปเกรดขยายใหญ่ขึ้นได้
โห สุดยอดเลย อันนี้เป็นความหวังครั้งใหญ่จริง ๆ นะคะเนี่ย
ครับ เรื่องนี้สร้างความตื่นเต้นให้กริมกับทุกคนในตระกูลมากๆเลยครับ สรุปก็คือตอนนี้ตระกูลบูดาเนี่ยต้องรับมือกับความท้าทาย สอง ด้านใหญ่ ๆ เลยนะครับ หนึ่ง คือเรื่องการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร เศรษฐกิจผ่านการเกษตรที่มันยากมาก
ค่ะ กับอีกด้านก็คือภัยคุกคามจากพวกสิ่งมีชีวิต ในทุ่งร้างดินดำที่อยู่รอบๆตัวเขาเลย
ๆ ถูกต้องครับ ทั้ง Undead ทั้ง Magical Beasts
ที่ว่ามันอัปเกรดได้เนี่ย
ครับผม
มันอาจจะไม่ใช่แค่เครื่องมือช่วยให้รอดไปวันๆนะคะ แต่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยก็ได้ ที่จะช่วยพลิกฟื้นชะตาของตระกูลบูดาในระยะยาวจริง ๆ ค่ะ
เป็นไปได้สูงเลยครับ น่าติดตามมาก ๆ ว่ามิติเนี้ยจะพัฒนาไปได้ถึงขนาดไหน